หนังสือที่ชอบเหรอครับ คินสกิครับผม เป็นหนังสือเป็น มันเกี่ยวกับเป็นวัฒนธรรมญี่ปุ่นคือเวลาเราทำแบบพวก โหลหรือไหแตกอะไรพวกเนี้ยเขาจะมีวัฒนกรรมในวัฒนธรรมในการเชื่อมทอง คือเอาไอ้ตัวของที่แตกมาเชื่อมทอง ก็มีกุศโลบายว่า ความผิดพลาดของเราเราสามารถแก้ไขมันดีขึ้นได้อืม อ๋อไปเจอก็ซื้อเอง <laughs> หน้าปกสวยดีเลยหยิบมาอ่านเออ ใช่ครับ <laughs> ชอบตอประตัก ตอนเด็กเขียนไม่ได้ตอนเด็กต้องแบบต้องคอยนับตลอดว่ากี่ยักษ์แล้วก็ตอนนี้เราเขียนได้แล้วภูมิใจ <laughs> ใช่ ใช่อยู่ในชื่อสุภสิทธิ์ต้องเขียนให้ได้ หนังนี้ชอบชอบ Interstellar แล้วกันครับแต่ชอบหลายเรื่องชอบ Star Wars ด้วยชอบ Inception ด้วย Armageddon ด้วยชอบหนังไซไฟ ตอนเด็กอยากเป็นนักบินอวกาศ
ตอนเด็กอยากเป็นนักบินอวกาศ
<laughs> เลยชอบหนังไซไฟชอบแบบชอบเวลาเห็นไอเดียเขาแบบไปดาวต่างๆหรือว่าเทคโนโลยีอะไรพวกเนี้ยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันมันเจ๋งดีนะที่ทีมงานรีคือ research บทมามากขนาดนี้ครับ อ๋อก็ชอบนะแต่ชอบถ้าถ้าจริงๆแล้วจะชอบไปทางนี้เลยเป็นโรแมนติกดราม่า แบบ The Notebook อะไรพวกนี้ครับอืม เพลงที่ชอบ Season of You ครับเพลงที่ชอบ Season of You ครับ <laughs> เพลงนี้มันเป็นเพลงที่ละมุนมากๆครับผมตื่นมาตอนเช้าต้องฟังทุกเช้าก่อนนอนต้องฟังทุกคืน นักร้องก็น่ารักมากๆครับผม
นักร้องก็ น่ารักมากๆครับผม
<laughs> ท่อนในเพลงอ่ะเฮ้ยร้องไงนะจำไม่ค่อยได้เลย ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก ตกใจหมดเลย <laughs> สีที่ชอบเหรอครับอันนี้เป็นคนที่ชอบสีน้ำเงิน เรารู้สึกว่าสีน้ำเงินมันแบบ เห็นแล้วรู้สึกสงบ ก็นึกแล้วจะหลับ <laughs> ชอบซูชิครับ มันมีหลายหน้าดี <laughs> เวลาเบื่อๆก็สั่งหน้าอื่นๆ แต่จะชอบหน้าแซลมอนเป็นพิเศษ ชอบไข่หอยเม่นอะไรเงี้ย กิจกรรมที่ชอบตอนนี้ชอบนอนมากเลย เมื่อก่อนจะชอบดูซีรีส์ตอนนี้ชอบนอน ก็พยายามจะให้ครบแปดครับผม ถ้าถ้าไม่ได้จริงๆก็พยายามเก็บให้ถึงหก ใช่ ต้องคอยแบบเช็คทุกวันเลยว่าวันนี้จะได้นอนกี่โมงนะเพราะต้องตื่นกี่โมงอะไรเงี้ยจะแบบเซตเวลานอนเลย มีมีครับ แบบถ้าสมมุติว่าเราต้องตื่นตีสี่อะไรเงี้ย นอนประมาณสามสี่ทุ่มอะไรอย่างงี้สองทุ่มก็แบบต้องเริ่มนี่แหละหาหนังสือมาอ่าน ไม่เล่นมือถืออะไรมันก็จะหลับเอง ฤดู ทุกฤดูครับทุกฤดูครับ <laughs> ขายของอีกแล้ว ถ้าถ้าจริงๆเราชอบฤดูฝน ผมชอบแบบเสียงฝนตก ชอบแบบกลิ่นดินอะไรอย่างงี้เวลาแบบได้ยินได้กลิ่นแล้วมันหลับสบาย ง่วงอีกแล้วนะนึกแล้วจะง่วง บรรยากาศที่ชอบเหรอครับ ชอบบรรยากาศแบบ อบอุ่นละมุนละมุนอะไรอย่างเงี้ย ชอบแบบ เอ๊ะขัดกันปะเนี่ย ชอบความที่แบบ เย็นๆนิดนึงแล้วเราได้ห่มผ้า ใช่กับคนอื่นก็ได้ไม่ต้องคนเดียวก็ได้ <laughs> โหชอบหลายแนวเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่แต่งตัวหลายแบบอืมก็จะเห็นว่าถ้าจากใน ไอ จี หรือว่าเวลาใส่ไปงานเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆอย่างงานวันนี้ก็ใส่หลายแบบกัน <laughs> ถ้าอินเป็นพิเศษเหรอถ้าถ้าชอบใส่มากสุดจะชอบใส่พวกเสื้อยืดกางเกงยีนเพราะมันสบายไม่หยิบมาใส่ง่ายอะไม่ต้องคิดเยอะครับผม คนที่ชอบ ชอบแฟนๆทุกคนเลยครับชอบแฟนๆทุกคนเลยครับ <laughs> ในพูดจริงๆพูดจริงๆก็ ก็อย่างอย่างที่บอกไปทุกครั้งว่าเพลงนี้แต่งขึ้นเพื่อแฟนๆจริงๆเพราะเรารู้สึกว่าขอบคุณทุกทุกคนที่คอยให้ความรักให้การสนับสนุน ตอนที่เขียนเพลงนี้พูดจริงๆเลยนะตอนที่หลับตาแล้วเขียนนะนึกนึกถึงภาพวันที่เราไปไปรับรางวัล เราทุกคนแบบเปิดแฟลชให้ในวันนั้นนะเออก็เลยเขียนเพลงนี้ออกมาได้ ใช่ ชอบไหม อ๋อ ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณครับผม มีอีกรอบด้วยเหรอ ได้ไหมได้ไหมอีกรอบหนึ่งได้ไหมอีกรอบหนึ่งได้ไหม ในโลกนี้ จะมีคำไหนที่มันมากกว่ารัก จะได้ย้ำให้เธอเข้าใจว่าฉันคนนี้รู้สึกดีแค่ไหนหมดหัวใจ จะมีไว้เพื่อมีเพียงแต่เธอ ขอบคุณมากเลยครับผม เฮ้ย
วันนี้สี่ล้านเลยนะคะ โอเคซื้อบัตรเลยค่ะ ซื้อบัตรโอเคไม่ทันนะคะ
สมมติว่าแฟนๆอยากหอมแก้มแฟนๆ
ไปเร็วๆไปเร็วๆเร็วๆฮัลโหลอ่ะเรียนเที่ยงเนี่ยเรียนต่อไหนอ่ะ